สวัสดีปีใหม่นะครับ <laughs> โอเคฮะสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนนะผมในปีคศ 2015 นะหรือว่าพศ 2558 นะครับก็ อันนี้พูดสดไม่มีสคริปต์เลยนะก็คงไม่ต้องบอกแล้วว่าในช่วงปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกปีใหม่หนึ่งก็ต้องพูดอย่างนี้นะก็ขอให้เพื่อนๆนะมีความสุขตลอดไปนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นทั้งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีความสุขนะขอให้เพื่อนทุกๆคนนะมีความสุขตลอดไปแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะอยากจะทำอะไรก็ทำนะฮะแต่ว่าอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้นพอนะฮะโอ้โหนี่มาเป็นแบบสูตรธรรมะอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ต้องขอบคุณนะเพื่อนๆทุกๆคนนะที่ Subscribe กันมานะ550 กว่าๆนะฮะก็ นับเป็นจำนวนที่เยอะมากนะสำหรับchannel ใหม่นี้นะฮะก็ถึงมันจะไม่ได้ครึ่งของครึ่ง channel เก่าก็เถอะนะไม่เป็นไรนะครับเราผมก็ดีใจที่เพื่อนๆยังไม่ลืมกันนะฮะก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆฮะก็คลิปนี้ก็ ไม่ได้จะมาพูดอะไรมากมายนะฮะก็อยากจะมาพูดอ่ะก็อยากจะมาพูดอยู่แล้วแหละนะก็เพื่อนๆนะฮะถ้ามีอะไรแบบความคิดอะไรแบบ อะไรก็ได้อ่ะถ้าอยากแบบอะไรก็ได้อ่ะเข้าใจป่ะอยากจะเม้นอ่ะคือแบบอยากจะเม้นก็เม้นเลยฮะผมต้องการมากเลยเนี่ยคอมเมนต์แบบ request อะไรต่างๆแบบอยากให้ cast เกมนู้นอยากให้ทำอย่างนี้อยากให้พากย์อย่างงู้นอยากให้พากย์อย่างนี้คือพูดก็ได้ครับคือแบบไม่ต้องเกรงใจอะไรมากมายนะผมที่ผมต้องการมากที่สุดนะครับ sub ผมก็ต้องการนะวิวก็ผมก็เฉยๆอ่ะผมแต่ว่าที่ผมต้องการที่สุดเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะผมอยากได้เม้นต์ฮะคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ของเพื่อนๆนี่สำคัญกับการดำรงชีวิตของผมมากเลยนะครับถ้าไม่มีเม้นต์นี่ผมจะขาดใจตายนะเหมือนขาดออกซิเจน5ชั่วโมงนะฮะหลอกเล่นนะ <laughs> ก็คือต้องการคอมเมนต์นะครับคือถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆมีอะไรแบบมีข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ได้นะผมแบบต้องการมากเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไปแบบง่ายๆนะผมไม่มีอะไรมากแค่ประมาณ2นาทีกว่าๆเนี่ยแหละครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับขอให้ใช้ชีวิตอย่างดีมีระเบียบนะ <laughs> โอเคครับไปแล้วผมสวัสดีครับ